ขอเตือนคนที่กำลังจะซื้อเก้าอี้รองปรับท่านั่งตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยฟังทางนี้ก่อนเลยครับ หลายคนเนี่ยซื้อไปนะครับ แล้วกลับมาบ่นเลยว่าซื้อไปเนี่ยไม่เห็นได้ผลเลย ก็เป็นเพราะว่าซื้อไปผิดขนาดนั่นเอง ถ้าเกิดพี่น้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลนะครับ จะต้องใช้ตัวนี้นะ ตัวรุ่นธรรมดาตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน หกสิบ กิโล แต่ถ้าเกิดเกิน หกสิบ ไปนะครับ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเนี่ยต้องจัดตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวใหญ่นะครับ บางคนตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับ แต่ดันจัดไซส์เล็กแบบนี้ไปเนี่ย อันเนี้ยก็จะไม่พอดีกับขนาดตัวเนาะ พิงไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่สบาย แล้วก็ทำให้ตัวแผ่นรองหลังตัวเนี้ยมันทำงานไม่เต็มที่ พี่ต้องจัดไซส์ใหญ่แบบนี้ไปเลยนะครับ ไซส์เนี้ยอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเอง โดยความแตกต่างที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเขาทำส่วนของพนักพิงตรงนี้มาให้หนานุ่มกว่าตัวรุ่นธรรมดานะครับ นี่ทั้งส่วนของเบาะนั่งก็ด้วยนะครับ หนาหนากว่านะ หนากว่าเป็น memory foam ที่หนากว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ย้ำกันอีกรอบนะครับ ตัวนี้ หกสิบ กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ไซส์ใหญ่รุ่นอัปเกรดนะครับ ร้อย กิโล เลือกให้ตรงไซส์นะครับ ให้ตรงกับขนาดของเราเพื่อประสิทธิภาพของเก้าอี้รองปรับท่านั่งตัวนี้นะครับ เออเขามีหลายสีให้เลือกด้วยนะ ลองจิ้มไปดูที่ตะกร้าตรงนี้นะครับ ชอบสีไหนจัดสีนั้นไปได้เลย ช่วงเนี้ยจัด flash sale อยู่ด้วยอ่ะ รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวของหมดจะหาว่าไม่เตือน